เบรกแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่มองดูร่องข้างในน่าจะ มีรอยแตกอยู่แต่ไม่รู้ว่าหลุดมาหรือเปล่า นะครับภาวนาอย่าให้เป็นลูกปืนล้อแตกนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มถอดดู น่าจะถอดได้อยู่แหละ คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนก็ได้ทุกเมื่อ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม วันนี้ก็เดินมาเช็ครถนะครับ ดู วิกเตอร์จอด ดูทุกคน ดูนะ แทบจะเดินออกไม่ได้นะเนี่ยคนเดินออกได้พอดีเนี่ย ไม่จอดให้กระบะมันขบกันเลยเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ เดินดูนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เดินดูตัว ลูกนะครับต่อลูกต่อไหลไปเรียบร้อยหรือเปล่าหรือลืมอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับผม โอเค ติดเครื่องได้ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับผมเลยใช้ไฟแฟลชจากโทรศัพท์แล้วกันนะทุกคน โอเคติดเครื่องกันครับผม ตัวแบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะทุกคน ไอ้ขั้วแบตเตอรี่ของผมมันก็ เขาเรียกอะไรล่ะขั้วมันหักไปข้างหนึ่งนะทุกคน <laughs> ไอ้ ขั้วมัน ไอ้ขั้วขั้วลบอ่ะมันหักนะ ก็เลย มันไม่ค่อยจะแบบว่า มันไม่แน่นอ่ะแล้วบางทีสตาร์ทบางทีไฟเข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับทุกคน ก็ รูดใบขับขี่ก่อนนะทุกคนจริงๆต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะมันจะรูดมันจะติดง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมขี้เกียจรำคาญเสียงนะทุกคน อ่ารอบนี้ติด ติดง่ายนะ บางรอบนี้รูดประมาณ สามสี่ รอบแล้วมันไม่ไม่ได้เลย มันจะ รูดไม่ไม่ดับนะ <laughs> รูดแล้วรูดอีกรูดจนใบขับขี่แบบเป็นรอยหมดนะทุกคน อากาศมันเย็นๆนะวันนี้ ก็ อันดับต่อไปก็ เดี๋ยวนะ ทำไงเอ่ย ลืมแล้ว งงไปหมดแล้วเช้าๆ เช็คไฟเบรกก่อนนะทุกคน โอเคนะครับติดทุกดวงนะ ก็วิธีเช็คไฟเบรกของผมนะก็ ยังไม่เปิดไฟหรี่นะครับผมแล้วก็เหยียบเบรกดูนะครับแค่สว่างหมดทุกอันก็โอเคแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ วิ่งอะไรครับท่าน วิ่งอะไรครับท่าน ผมวิ่งทรายทรายเปล่า นี่วิกเตอร์ คนขับวิกเตอร์นะครับ หน้าตายังหล่อ
ไปไม่เช้ากับพวกวันนี้ว่ะแปลกเว้ย
เออวันนี้รอบเดย์เช้า
ปกติแกไปสายนะวันนี้ออกก่อนพวกได้ไงเนี่ย
แปลกนะ ปกติต้องที่หลังนะ <laughs> บวยสุดอะ ลมแรงมากเลย โอเคครับผม ก็มาจอดพักพักรถนะเพราะว่าแปลวทรายผมก็มาจอดพักรถตรงนี้นะครับเอ่อเช็ค ทำธุระเช็คยงเช็คยางนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อพอดีเห็นว่ามันมี <laughs> ลมหนาวมานะก็เลยบอกทุกคนนะเนี่ยลมแรงมากเลยนะ ทางทิศเหนือนะ ลมแรงกันเลยทีเดียว โอเค มาชะโงกดูไอ้ กระบะว่ามีทรายมีอะไรติดไหม โอ้ <laughs> ลมมันเป่า นะ ลมมันแรง โอเคครับเดินทางต่อได้นะครับผม ลมเหนือมาแล้วนะทุกคนระวังนะมันอากาศมันเริ่มหนาวนะ เนี่ย เปิดแอร์ก็เปิดรีนิดเดียวพอหนาวนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับออกเดินทางต่อครับผม นี่มาดูเครื่องเรือดูดทรายนะครับผมเครื่อง วี แปด นะ นี่ เป็นอยู่ในเรือ ดูดดูดดูดมานะตามตามท่อมานี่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 แล้วก็มาขึ้นไซโลตัวนี้นะครับเนี่ย ดูดแรงนะครับเหมือนไอ เครื่องดูดน้ำดีๆนี่แหละครับ แต่ว่าเครื่อง วี แปด แล้วโครงโครงดูด ดูดทรายมันใหญ่นะครับผม สามารถดูดได้ ทั้งทรายพร้อมน้ำมาเลยทีเดียว นี่นะครับ เรืออยู่นู่นนะ ดูแรงไม่แรงนี่ ไซโลอยู่นี่ แน่นอนนะครับผม เป็นเครื่อง วี แปด ที่ใช้กับรถบัสนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตักทรายก่อนนะครับ วันนี้ถ้าจะครึ้มทั้งวันนะครับ ดูจากสภาพแล้ว มันต้องครึ้มทั้งวันแน่นอน มันนอนไม่ค่อยสบายนะเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ปรับสภาพไม่ทันไข้จะกินเอา ลองตีตีตีเนี่ยคนส่งเริ่มทำงานแล้วใช่ไหม เก้าโมงแล้วไง นี่ไงเก้าโมง เก้าโมงเช้าแล้วไอ้ จี พี เอส นี่จะดังตอนเก้าโมงเช้านะ <laughs> ขนส่งเริ่มเปิด จี พี เอส ทำงานแล้ว ใครมาหักกระถิน ใครมาหักกระถินทิ้ง อ้าวแซงไปลูกพี่ โยกเข้าโยกออกหลายทีแล้ว ไอเราก็ไม่ได้หลบให้ รถมันสวนมา บางคันหลบให้ก็ไม่แซงนะชอบวิ่งตามตูด <laughs> เหมือนวิ่งตามตูดแล้วอุ่นใจอะไรประมาณนั้นนะ ให้เราแหวกไปให้ไง เขาวิ่งตามอย่างเดียว รถก็เยอะเยอะเช้าเช้าเนี่ย เวลาเลี้ยวนี่ต้องระวังมอเตอร์ไซค์โอ้โหชอบมุดซ้าย <laughs> ซ้ายเป็นเอกลักษณ์ <laughs> วันนั้นมอไซค์วินแท้ๆเสียบเข้ามาเลยเปิดไฟเลี้ยวว่าว่าว่าไฟเลี้ยว ของผมไม่ติดหรือไงวะ เดี๋ยวดำทรายเสร็จเดี๋ยวจะเติมน้ำมันสักแป๊บ หนึ่ง สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง มันมีตังอืมเอาเอาเอาใส่ห้าเลย เอาเอาเอาใส่ห้าพอ มาเลยโอ้โหโอ้โห แต่แต่ไม่ไป สวยแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าอะไรดังนะทุกคนนะ ก็ เออ ยังไม่รู้ว่า อะไรดังที่ล้อหน้านะครับแล้วก็ อุปกรณ์ซ่อมรถก็ไม่มีมีโอเคครับก็เบอร์สิบสี่มีนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูก่อน นะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงดังมาจากอะไรนะครับทุกคน ว่าผ้าเบรกแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่มองดูร่องข้างในน่าจะ มีรอยแตกอยู่แต่ไม่รู้ว่าหลุดมาหรือเปล่า นะครับภาวนาอย่าให้เป็นลูกปืนล้อแตกนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มถอดดู น่าจะถอดได้อยู่แหละ ลำบากกันเลยทีเดียวทีนี้ แล้วประแจเป็นประแจแหวนด้วยนะทุกคน เออ นี่ประแจแหวนปักตาย ก็ ต้องเอาตัวรอดนะทุกคน ไอ้น็อตถอดง่ายก็ดีไป เจอน็อตถอดยากๆนี่ก็ลำบากเลยนะ <laughs> โอ้ย ภาวนาให้ถอดได้ทุกตัวนะทุกคน มองไม่เห็นเลยทีนี้ สภาพ มันมีรอยแตกกันอะ ไม่รู้ว่าข้างในมันหลุดหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดก็ลูกปืนล้อน่าจะเป็นลูกปืนล้อหรือเปล่า อันนี้ถ้าเป็นลูกปืนล้อนี่งานเข้าเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตถอดไอ้ปั๊มถอดไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ลำบากกันเลยทีเดียว <laughs> อยู่ๆก็มีคอนเทนต์ อืม ไม่ค่อยอยากจะได้ไอ้คอนเทนต์แบบนี้เท่าไหร่นะทุกคน <laughs> มันลำบาก มีคอนเทนต์อื่นไหม แล้วก็เหลือน็อตตัวเดียวเจ้ากรรม เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร เออ ได้อย่างนี้ เออ ถอดน็อตไม่ออกอีก ไอ้ถอดประแจไม่ออกอีกเวรกรรมจริงเลย ตัวเดียว เล่นเอาแบบ โอเคมันก็ปกตินะทุกคน น่าจะเป็นที่ลูกปืนล้อแล้ว ผ้าเบรกก็ไม่แตกไม่แตกตัวนี้ตัวเดียว โอ้ แน่น แน่นทุกตัว ลูกปืนล้อครับ ผลสรุปแล้ว โอเครู้เรื่องตามนั้น นะครับผม เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจ โอ้ย
เข้าใจนะ
แต่ไม่อาจลืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนก็ได้เธอ โคมไฟใหม่ๆแจ่มแน่นอน
มั่นใจแค่ไหนอะ
นิดนึง ก็ยังดีกว่าก็ยังดีกว่าเดิม
จริงป่ะ
ก็เปลี่ยนไฟหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ไอ้ ลูกปืนล้อนะครับลูกหมากก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับผมนี่ลูกหมากใหม่นะครับผม คันส่งนะครับผม คันชักก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนหัวนี้กับ หัวนู้นนะครับ ตัวนี้นะครับตัวหน้านะครับผม อันนี้ก็เอาไปอัดใหม่นะครับผม แต่นะครับ ช่างกึ่งมันไม่เจาะไอ ตัวอัจจระบีนะ งานหยาบนะครับใช้ได้ไม่กี่เดือนหรอก เดี๋ยวก็พังนะครับผม ดูจากสภาพ นะครับผมจริงๆต้องเจาะนะครับผม เจาะใส่ไอหัวอัจจระบีนะครับ แบบตัวตัวนี้เจาะมา แต่ตัวนี้ไม่เจาะ มันหน้าไหมเนี่ย นะครับผมก็เหลือแต่ใส่ลูกปืนล้อนะครับผมก็ยังไม่สำเร็จ เพราะว่ามันติดนะครับ นี่ ก็ติด ไอ เบ้าลูกปืนนะ แล้วก็ผ้าเบรกมันหนาไปนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกเก่ามันแตก โอเคก็ประมาณนี้ครับผม